นะครับเจ้า Tom Edison ตัวนี้นะครับก็แน่นอนครับผมนะก็ ชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเป็นของดีอยู่แล้ว คือกีตาร์ระดับ high-end พวกนี้มันขายเขาเรียกขายขาย feeling ขาย feeling นะ feeling ในการจับ นะครับมันเหมือนแบบว่า มันนุ่มอ่ะมันนุ่มมือจับแล้วมันสบายมือมัน smooth ไปหมดอ่ะคือเวลาเนี่ย อันนี้คุณอาจจะไม่ได้จับนะครับแต่ว่าที่ผมจับอยู่ผมจะบรรยายความรู้สึกให้ฟังมันทั้งต่ำแล้วก็นุ่มเลยนะมันค่อนข้างดีดูดูเห็นไหมดูสายเห็นไหมฮะ คือเรียกว่าต่ำมากๆนะครับแต่ ต่ำมากแต่ไม่ buzz fret นะครับอ่ามันจะไม่เหมือนกีตาร์ระดับพันสองพัน อะไรทั่วๆไปกีตาร์จีนอะไรพวกนั้นมันจะ ถึงไม่ต่ำก็ buzz fret อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเรียกว่าต่ำแต่ว่าเสียงยังใสอยู่เลย เห็นไหมครับ คือคอค่อนข้างดีมากๆใช้คำว่าดีธรรมดาไม่พอต้องดีมากๆด้วยคือแบบว่าการ เขาเรียกอะไรการ set up fret อะไรของเขาเนี่ยคอคือแบบ ตรงมากๆนะครับใช้คำว่ามิลลิอะไรนะมิลลิเมตรหรอมิลลิอะไรสักอย่างที่เขาวัดกัน feeler อะไรพวกเนี้ยเออเอามาวัดคือแบบโอ้โหแบบเป๊ะเลยอ่ะ คือในตั้งแต่ fret ที่หนึ่งยัน fret ที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ คือมันตรงแบบเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับ คือแบบว่าจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในการ set up หรือการเซตเสียงของผมก็จะ ใช้กีตาร์เหล่านี้นะครับใช้กีตาร์แบบมืออาชีพเหล่านี้นะครับในการ set up ให้หลายๆคนนะครับนะก็จะเห็น ผมปิดการขายบ่อยอะไรบ่อยนะครับก็มาจากเสียงนะครับเสียงที่ได้ยินนะครับเพราะว่าเราอยู่กับวงการในการ set up กีตาร์การ set up เอฟเฟกต์เนี่ยเสียงและของมันต้องสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ของแบบว่า ถ้าคนธรรมดาเรียกแพงเลยก็ได้นะครับเนาะเออเรียกว่าแพงเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมือหนึ่งนะถ้ามือหนึ่งเนี่ยถ้านำเข้ามาจริงๆเนี่ยเกือบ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 สองแสน นะครับถ้านำเข้ามาจริงๆอะนะอ่านะครับ ถ้านำเข้ามาจริงๆเนี่ยถ้ามือหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่า Tom Edison เนี่ยนะครับก็อย่างอย่างที่รู้กันนะครับก็มันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะในเรื่องของราคาแล้วตัวนี้มันเป็น drop top ด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าลาย point สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับนะมัน drop top ในคอเรียกว่าเป็นเมเปิลเขาเรียกคัดพิเศษพวกนี้เป็นเป็นกีตาร์ระดับ custom shop อะไรพวกนี้ custom เออ custom อะไรอย่างเงี้ยนะเหมือน Fender Custom Shop อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะคัดมาเป็นพิเศษคัดลายไม้คัด อ่าคัดไม้นะครับอ่า อะไรต่างๆนะครับกรรมกรรมวิธีการผลิตนะครับแล้วก็เรื่องของพวกการต่อคออะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะมีกีตาร์ปกติทั่วไปจะมีอยู่สี่อันนะสี่น็อตอยู่สี่ อ่าสี่อันตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าตัวนี้มีสองอันแต่ว่าดูดูให้ดูการต่อคอเขาเห็นไหมจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะนี่เห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมอ่าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่ามัน มันก็เทพอีกแบบหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือผมว่ามันน่าจะได้เรื่องของ sustain ที่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า มันเหมือนไม้มันเนี่ยเห็นไหมครับคุณเห็นไหมไม้ตรงช่วงนี้มันประกบกันมากขึ้นนะครับเหมือนไม้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเสมือนเสมือนนะเสมือนไม้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับมันประกบกันมากขึ้นในเรื่องของ sustain นี่คือแบบ คือยาวเลยอะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือคือมันยังมีเสียงอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็นกีตาร์อื่นก็ ติ้ง เงียบไปแล้วเห็นไหมแต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างจะแบบว่า sustain นี่เรียกว่า แจ่มแล้วก็จบด้วย แล้วในเรื่องของ buzz flatten นะครับนี่เขามีระบบ buzz flatten ก็คือพวก tuner แบบว่าตรงมากๆใช้คำว่ามากๆเลย นะครับเขาตัวนี้สามารถจะเล่น harmonic ได้ได้โอ้โหได้เรียกว่าได้ทุกอันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ช่องสามก็เหมือนกันอ่าโดยโดยปกติจะทั่วไปเนี่ยกีตาร์เนี่ยช่องสามมันค่อนข้างจะออกยาก นะครับ นะครับแต่ตัวนี้ขนาดใช้ไดน้อยๆนะครับอ่าลองใช้ไดเยอะๆดูมันออกวิดวิดเลย นะครับอันนี้ก็คือแสดงให้เห็นเลยว่าเขาจูนมาดีมากๆนะครับเนาะก็ก็คือระดับนี้คือไม่ต้องห่วงแล้วนะครับอันนี้ก็ผมก็พูดไปเรื่อยๆเนาะเผื่อใครอยากจะมาฟังว่าเออมันดียังไงอะไรไงเนาะเผื่อหลายๆคนจะหาซื้อไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็ฟังฟังไปฟังผมโม้ไปอาจจะผิดบ้างอาจจะถูกบ้างแต่ก็พูดมาจากความรู้สึกที่ได้จับตัวนี้เนาะเออนะครับ นะครับนี่คือของจริงแล้วในเรื่องของระบบ Floyd Rose ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมระดับนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องความเพี้ยนไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยอย่างที่ผมโชว์ให้ดูไปนะครับก็คืออย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับเสียงสายยังเท่ากันอยู่เลย เห็นไหมครับเนี่ยนะครับนี่คือความพิเศษของกีตาร์ระดับ high-end นะหรือว่ากีตาร์แพงๆนะครับอ่าหลายๆคนก็ จะได้แบบว่าหายสงสัยกันนะมาพูดคุยกันเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอ้ก็มีอะไรอีกอะ พวกสปงสปริงก็เป็นของชุดเขาเลยของชุดอ่า Floyd Rose เขาเลยนะครับนี่เลยของชุด Floyd Rose เริ่มเลื่อมแบบนี้เลยนะครับผมได้มาค่อนข้างจะสภาพเรียกว่าดีมากๆเลยดีกว่านะครับนะส่วนปิกองปิกอัพโอ้โหลืมพูดไม่ได้เลย ปิกอัพอย่างดีนะครับ อากีตาร์ modern Strat ส่วนใหญ่ส่วนทั่วไปอ่าตัวนี้นะต้องบอกตามตรงว่า output อาจจะไม่แรงมากเหมือนตัวเก่าๆเหมือนทอมตัวนู้นทอมตัวนู้นนะตัวหลังเห็นไหมครับนะครับ output แรงกว่าตัวนี้นะครับเพราะว่ากีตาร์สมัยใหม่เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อเดี๋ยวนี้มันมีเอฟเฟกต์ระดับ high-end อะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับคือเราสามารถจะเร่ง gain ที่นี่ได้ไงนะครับเขาก็เลยทำออกมาว่าเนื้อเนื้อหน่อยนะครับเนื้อเนื้อให้ให้ให้เรียกว่าให้ได้เสียงจากกีตาร์นะครับให้แบบว่าให้เล่นเสียง clean ให้เพราะเลย เห็นไหมครับอ่าเวลาเล่นเสียง clean คือเล่นได้ทุกแก๊กนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเล่นได้แค่แก๊กหน้าแก๊กผสมแก๊กอะไรคือมันเล่นได้ทุกแก๊กเลยนะครับ แต่ละแก๊กก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันไปนะครับอ่าอยู่ที่เราผสมปิกอัพแล้วก็ที่สำคัญคือไอตัวนี้นะครับเนี่ยครับสวิตช์เนี่ยมันก็มีส่วนเยอะมากๆนะในการ boost เสียงหรือในการตัด phase กับ phase อะไรของเขาอ่ะในวงจรแล้วก็ไอที่สำคัญคือตัวนี้สามารถจะยกขึ้นยกลงได้ด้วยนะเป็นการตัด single coil ได้อีกโอ้โหอันนี้มันเป็น single coil อยู่แล้วนะ สามารถตัดให้บางลงอีกได้ แล้วก็สามารถจะ boost เสียงให้ขึ้นมาอีกได้ เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าจบเลยนะครับถ้าผมพูดผิดไปก็ก็อย่าว่ากันเนาะเออนะครับผมก็ลอง ก็เรียกอะไรอะลองแล้วก็พูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยลูกบงลูกปีกเป็นของเป็นของทอมดิสันเขาเลยนะครับเอา ใช้ได้เลย แจ่มมากจบเลยนะครับ ไม้เมยอะไรหูงานเงินนี่เรียกว่า ปานีตมาก ปานีตแบบสุดๆเลยนะครับในในเรื่องของคอเนี่ย feeling ตรงคอตรงนี้นะ คุณเห็นไม้มันขึ้นมาใช่ไหมคุณคุณก็คิดเหมือนผมตอนแรกๆว่าเอ๊ะมันจะสะดุดหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นนะ ไม่มีสะดุดครับ คือมาฟึดฟึดฟึดอย่างนี้ได้เลยนะครับล้วงลึกๆแบบนี้สบาย คุณสามารถจะเล่นเสียง clean fret ลึกๆเนี่ย feeling ได้เหมือนได้เหมือนอ่า fret นอกๆแบบนี้เลย นะครับเวลาคุณเล่นอ่ะสมมติชี เล่นในนี้ก็เหมือนกันนะครับ feeling มันเหมือนกันเลย นะครับอาจจะอยู่ในอาจจะจับนิดนึงนะครับแค่นั้นเองครับเห็นไหมครับคือ feeling และเสียงมันเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันสมราคามันจริงๆ เห็นไหมครับ โอ้โหชอบในเรื่องของ feeling เขาแล้วก็ sustainer ของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปนะครับก็ฟังผมพูดไปโม้ไปอะไรไปนะครับก็อย่าลืมด้วยกันครับผมนะจะซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกก็นึกถึง JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยเนาะในการ set up ในการเอ่ออะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับระดับมืออาชีพแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรามี amp เรามีเอฟเฟกสายแจ็คอย่างดีกีตาร์อย่างดี set up เอฟเฟกให้ท่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมีค่าความเป็นมาตรฐานสูงมากๆนะให้ให้ดูนิดนึงครับ เรามี cab นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคือ cab ครับ นะครับคุณจะมีเอฟเฟกดีๆ นะครับมันก็ไม่เท่ากับคุณมี cab ดีๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลำโพงนะครับอ่าลำโพงแสดงผลนี่แหละฮะเหมือนเหมือนจอคอมพิวเตอร์นะครับ จอคุณไม่ได้มาตรฐานหรือจอนะสีมันก็เพี้ยนมันก็แสดงผลเพี้ยนถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เหมือนกันไอ้ไอ้หน่วยแสดงผลก็คือพวก cab ต่างๆ ดอกมันต้องมาตรฐานระดับศิลปินใช้ระดับโลกใช้อะไรอย่างเงี้ยว่าเสียงมันก็จะออกมามาตรฐาน เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะออกมามาตรฐานมีความเป็นกลางสูงนะครับ เวลา คุณจะประสบปัญหากันบ่อยก็คืออย่างเช่น set up ที่บ้านไปใช้ลำโพงแบบเล็กๆ set up ไปพอมาถึงหน้างานใช้ร้อยวัตต์ ใช้ร้อยห้าสิบวัตต์ใช้สี่ดอกแบบนี้ sound คุณก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยคือมันไม่จบไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้า set up กับผมเนี่ยสมมติคุณใช้สี่ดอกอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะ set up สี่ดอกใช้ Mesa ผมจะ set up ให้เลยแบบนี้นะครับหรือว่าใช้หนึ่งดอกก็แล้วแต่แบบนี้นี่เลยครับร้อยวัตต์นะเราก็มีไว้ set up แบบคือครบเลยอ่ะคือครบจบเลยพูดได้ง่ายเนาะอ่ะโอเคจัดไปนะครับก็พอจะรู้เรื่องราวของ JUMBOH GUITAR FIRE กันไปบ้างแล้วนะครับอ่ะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะจัดไปซื้อขายปลอดภัยกับ JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ